มาไว้เลย
ปั๊มเลยนะปั๊มเลยนะ ซ้ายสุดนะซ้ายสุดเลยเห็นปะ
ถึกชิบหายอะดิ
โอ้ยเฮีย
จะวิ่งออกทางไหนแชท
ซ้าย
มันวนกลับทางเดิมทางบ้านคนรวย
เกิดว่าเป็นขวางทางตำรวจเขาอะ
เรื่องเร็วมาก
เอาขับหน่อย
วนขึ้น
ไปเยี่ยวแป๊บนึง
อะไรนะ
ขับหน่อยไปเยี่ยวแป๊บนึงไปกินน้ำแป๊บนึง
ขับไปไหน
ก็ขับไปช่วยเคสไง
อ๋อไม่ใช่คันนี้หรอ
ใช่ไม่ใช่ตำรวจชม
โดนแตกหนึ่ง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 
ตำรวจ
ใกล้พังแล้วใกล้พังแล้วใกล้พังแล้ว
กูดับกูดับตัวมันตัวรถ
ลวงแล้ว
ให้ตำรวจจับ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 รอให้ตำรวจจับ
มันน่าจะหมดแล้วป่ะน่าจะหมดแล้วป่ะ
เต็มแล้ว
ลงไปสองซองป่ะไปสองซอง
อยู่แล้วโดนอยู่แล้ว
ซองได้ป่ะ
พี่ไปอยู่เขามนวยเยอะชิบหายเลยเขามนวยอายุเป็น10
ผมได้มาลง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 มาลงกระทืบมันของตัวเดียว
ไม่พี่ผมลากให้อยู่นะมันตามผมอยู่
ไล่ตูดมาเลยเดี๋ยวไล่ตูดมาเลยเดี๋ยวไล่ตูดมาเลย รถตัวนึง
ได้พี่
จุดเส้นอากินานะผมกำลังวนไปหน้าบ้านซาเวตมันไล่ผมเยอะจัด อ้าว พี่มันกากเกินลุมไปแล้วเดี๋ยวผมไปเขามนวยอีกรอบ
ไม่กล้าตามหรือเปล่า
มันกากเกินพี่โอ้โหพี่มันมีเป็น20กว่าคันไม่กล้าตามก็แย่แล้ว
มันกลัวไง
เอาปืนไล่ยิงจะเอากูตายอ่ะเมื่อกี้
ลงอยู่ป่ะกลับมายังอ่ะ
โคตรโง่อ่ะมันขับรถโง่จริงพี่ไหวๆชิดเลย
มาแล้วเปล่า
กูแม่งลองเฮียอะไรก็ไม่รู้
เอายัง
อะไรอ่ะน้องอะไรกัน
ลงนะผมลงนะ
น้องอีกแล้วไง
โฮโลแกรม
สติ๊กไหน
มันร้องอีกแล้วไงไอ้เสี่ยวพวกเนี้ย
เออ
ไอ้เขียวออกเขาอีแล้วเหรอยังโฮโลแกรมเลยเนี่ยเราเขียนทิ้งเลยไง
เกี่ยวทิ้งแล้ว
เคสอะรู้จักกูจัดบับกูทรงบอลรู้จักกูจัดยี่หัวม่วง
เจนเจเจเจ
เลยเคสอะไรเคสเดือนป่ะ
ขาแกงไอ้น้องชายเจนน้อง
ไม่หลอกกันนะ
จีบอกเหลือ2 นาทีอะแต่รถแม่ง warp จัดอะ ไอช็อตที่มัน warp หายไปอะที่มันงง
เออ warp ตรงเหินใหญ่เหินเขียวอ่ะเฮีย warp น่าเกลียดเลยอันนั้นอ่ะ อยู่คนละที่กันเลยอ่ะ
ครับเขาตามไม่หยุดเลยนะระวังนะ
พอลงรีโหลดบ้านแป๊บนึงนะ
กบสี่ตามผมอยู่ปั๊มดีจีนะ
ไปเอาของในตู้ให้มันดิเฮียได้ไม่ต้องนอนรี
ลุงมาขับยัง
ของให้ไอ้เช็คกี้
บ้านเข้าได้ป้าบ้านเข้าได้ป้าจะไปซ่อมสักทีนึง
ได้มั้ย
เขาได้
โอ้ย ไปครับไปครับไปครับ
ซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เอาซ่อมเอากล่องซ่อมยังเอากล่องซ่อมไหม
เอามาเอามา <coughs> สี่กล่องสี่กล่อง
รถ
กลับมาทำปั๊มดีจีป่ะ
ไม่กลับพี่อยู่ตรงร้านเกมแล้วนะ กบสี่เห็นป่ะเห็นป่ะ
ตรงไปแล้วมันตรงหนีไปเมื่อกี้ตรงยาวเลยผ่านร้านเกมไป
หนีไปแล้วพี่
ถุงห่อแบบกูแม่งต่อดีกว่า
รถสี่มันก็มีนะกบสี่กบสี่เห็นป่ะ
นั่น
อยู่ตรงโบสถ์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 เอาหน่อยตัวดู
ไอ้ทากะอยู่ไหนละน้องชาย
บ้านเก่าเราพี่บ้านเล็กอะบ้านหลังเล็กอะ
ตรงโบสถ์ตรงโบสถ์อะ
เยอะนะแถวนั้นอ่ะ
เยอะป่ะเยอะป่ะ
4-5 คัน
เอาเดี๋ยวมาดิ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 
พับเหลืองกำลังไปพับเหลือง
มา
ยิงหน่อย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 
สวยสวยสวย
เลยปัดแตกนะชนมันชนมันพอ
เพื่อนเราไว้
เฮ้ยไอ้ตันมันไอ้ตันมันนะไอ้ตันมันไอ้ตันมันนะไอ้ตันขาวอ่ะ
เอาต่อดิเอาต่อดิเอาต่อดิเฮียบัมซ้าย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 เออบัมต่อบัมต่อเออ
คุณเชื่อไหมว่าเมียพี่เปาใส่
ตั้งข่าวรถเกี่ยวอะไรกันข้างหลัง
เออรถไอ้ตั้ง
พี่เปาพี่เปาพี่
ว่าไงว่าไง
ผมเห็นเมียพี่ใส่พวกเสื้อผ้าชาแนลด้วยเหรอ
อะไรนะ
ผมเห็นเมียพี่ใส่พวกเสื้อผ้าชาแนลด้วยเหรอ
ผมไม่รู้ลุง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวโฟกัสเกมก่อนได้ปะ
ไม่เมียพี่ใส่เสื้อผ้าชาแนลเลยนะ
ช่างแม่งเหอะช่างแม่งเมียผมเหอะลุงช่างมันเถอะเดี๋ยวเอาเกมก่อน
เมียพี่รวยเกินอ่ะพี่
ฮะ
ทำไมเมียพี่รวยจัง
ฟังไม่รู้เรื่องอะไรนะ
ทำไมเบียร์พี่รวยจัง
ช่างแม่งเหอะ
เอาแค่ถามเฉยพี่ทำไมเมียพี่รวยจัง
ช่างมันเถอะเงินผม
เรามันนะมันเยอะนะมันเยอะนะช่วยหน่อยช่วยหน่อยหลังบ้านอ่ะช่วยหน่อยหลังบ้านอ่ะ
ตรงไหน
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
บ้านไมเคิลเลยตรงแถวบ้านไมเคิลเลย
บ้านไมเคิลบ้านไมเคิล
แยกหลังบ้านเราอ่ะ
กลกกลก
มันเยอะมาก
กลป
มันเยอะมันเยอะเพื่อนมันมาเสริมอีกเยอะเลย
ไหนวะบ้านไมเคิล
นายยิงให้อยู่นะครับนายยิงให้อยู่
ที่จะผ่านเนี่ยมันอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะกูผ่านหน้าบ้านไมเคิลมาแล้ว
ข้างหลังบ้าน
หลังบ้านเราเลยหัวมุมรั้วหัวมุม
ลงมาลงมาลงมาลงนะไม่ต้องลงว่ะมันเยอะ
ลงได้พี่ลงได้เร็ว
โอ้บ้านไมเคิลเพื่อน
ชุบอยู่ยิงหน่อยชุบอยู่ยิง
ตายปะมีตายปะ
ผมหน่อย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงบนรถหน่อยยิงบนรถหน่อยทุบไปทุบเออสวย
ๆเดี๋ยวกูเปิดฮาคีนะกูเปิดฮาคีนะกูเปิดฮาคีนะ
การเตือนจากการเตือนเอาแม่
ไปแล้วไปแล้วไอ้แก๊ป
อย่างกาก
แจ็คระวังไม่ตายนะ
เอาโอเคสัตว์
ยิงตัวตายไปบนรถเลย
พี่ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ตายแล้ว
ตายแล้ว
มึงยิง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 
โอเคครับ
เปิดฮาคีทำไม่แน่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเล่นทางนี้หน่อยมาเล่นทางนี้หน่อยดึงมาเล่นทางนี้หน่อย
มันชุบเยอะมันชุบเยอะ
ต่อเลยต่อเล่นต่อ
สวยลุง
ตายสัตว์
ชูพี่เปาหน่อยชูพี่เปาหน่อยชูพี่เปาหน่อยชูพี่เปาก่อนชูพี่เปาก่อน
เดี๋ยวผมชุบให้ลุงเล่นเลยพี่แจ็คของโอเค
พี่ปิดตัวชุบหน่อยพี่ปิดตัวชุบหน่อย
สัตว์กระโดด
เหลือตัวนึง
เดี๋ยวรอถีบให้ผมถีบให้ครับลุงสวยครับลุง
ฮอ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 มาเร็วอันนี้สองแก๊งจริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยพวกกระจอกไอ้สัตว์ฮอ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 
ผมห่อนะผมห่อ
ฟันไปเลยไม่ต้องสนฟันไปเลย
ได้
ห่อไปห่อไปห่อไม่เป็นไรมีฮาคิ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 
เวลาจบ
ฮอฮอฮอเวลาสดมาเกิน
แกงกระจอกง่ายคุยนอนตายนอนตายหมาขี้เลื้อนแล้วก็มึงเชี่ยไอ้เชี่ยโนเนมเชี่ยขยะคุยกระจอกง่ายเหี้ย
เปิดฮาคินะ
ได้ได้ไฟได้ไฟได้ไฟพี่
คุยอะไรกระจอกตอนย่าคุยอะไรเลื้อนเหี้ยเหี้ยเลื้อน
เฮ้ยตำรวจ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 เกินไปเปิดฮาคิแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตลอเมื่อกี้ฮาคิมาก่อนที่จะศพจะขึ้นมือนะครับฮาคิมา
บอกเขาบอกเขาดีๆบอกเขาดีๆบอกเขาดี
ไม่มาเอาผมเพิ่งวงเพิ่งมา
ๆไม่วงเข้าไปแล้วแล้วคุณก็ไอ้นี่ออกมา
ป้าผมเห็นวงเพิ่งมา
ลักเกินห่อเปมาพี่ใครไม่ได้อุ้มศพมาอุ้มเลย
สามเอาศพนี้ไปดิ
ไม่พี่ผมถืออยู่พี่เปาโทษพี่ใครไม่ได้อุ้ม
ไม่ถึงเลย
ถึงแล้ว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 ผมเห็นอยู่
มันยังไม่ถึงตำรวจเลยครับตอนที่เขาออกมา
ถึงแล้วผมเห็นว่าถึงแล้วเนี่ยถามดิเนี่ยถามดิถามพี่เปาดิถึงแล้วอยู่ด้านหลังผมมองอยู่ผมเปิดปุ๊บผมมองเลยพอมาวงมาปุ๊บแล้วตำรวจวิ่งมาหยิบพอดีเลย
วงเปิดก่อนหน้านี้นานแล้วป่ะ
อะไรนะครับ
คือของผมอะวงมันเพิ่งมาตอนที่ผมวิ่งมาเอาศพแต่ลุงเปิดก่อนหน้านั้นแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ผมเปิดพอดีแล้วคุณก็วิ่งมาพอดีเลย
เออคุณเปิดฮาคิแล้วเข้าไม่ได้แล้วจบแล้ว
แต่ว่าคุณก็ล้มไม่ใช่เหรอครับตอนอยู่ในวงอ่ะ
อยากไปกับพี่ต่อ
เปล่าครับตอนแรกผมอุ้มศพได้
ขยะเนี่ย มานายสัตว์ เปิดโป้งเดียวไปกำลังวิ่งมาเนี่ยโป้งเดียว โอเคสัตว์ ช่วยกูอ้วย
ผมมาแล้ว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 
ห่วงลงรถไม่ติด
ใครมาทำไว้สัตว์ไอ้เหี้ยตัวไหนไว้สัตว์ไอ้เหี้ยสปาร์คลี่ใช่ปะ ไอ้เหี้ยกูเจอนะไอ้สัตว์ ทำลงกูไอ้เหี้ยชาติหมาไอ้สัตว์ ขึ้นมาเร็ว ปั๊มยาด้วยปั๊มยาด้วยใส่ก่อนซะ
ลุงเนี่ยรถกบมีศพหนึ่ง ฮาคิจะหมดแล้วฮาคิจะหมดแล้ว
ไปเอานี้ก่อนไปเอานี้ก่อนไหม34อ่ะไปดิ
พิลล่าแต่ไม่ได้ใช้เมื่อกี้
เว้ยไอ้สัตว์ ช่วยหน่อยดิ
อยู่แล้วแตกคุณเย็นนี้อยากเป็นศพมันอยากเป็นศพเอาดิรออะไร
แล้วจะถึงบ้านแล้วตำรวจหลายคัน
เป็นศพไงจัดให้มันเป็นศพหน่อย
ระวังมันไอ้นี่บ้านนะพี่ระวังมันชาร์จบ้านนะ
เอ้า
เอทีเองเทคสอง
ชาร์จบ้านไหมพี่ชาร์จปะถ้าไม่ชาร์จจะเข้า เพราะอาหารจะหมดละ
ขับมาข้างนอกได้ปะล่ะกะกูมีให้นะ
ได้พี่อยู่ไหน
เข้าบ้านไม่ได้เหรอ
กูอยู่สเตเดียมน้องตอนเนี้ย
เปล่า
มึงเลือกเจอสักที่เลยมึงเลือกเจอสักที่เลยอุตสาหกรรม
เจอ
เป็นเชฟเปผมขึ้น TikTok ดึงเวลาให้แล้วกัน
รู้ใช่ปะอุตสาหกรรมไอ้ตรงใต้3 ล้านอะรู้ปะ
ใต้3 ล้านเหรอไอ้ตรงหลังบ้านเอแซปะนะ
อ่ะมึงมางัดบ้านไอ้ตรงนั้นก็ได้ งัดบ้านของนั้นอ่ะ
งัดบ้านของเอแซใช่ปะไอ้งัดบ้าน
อยู่รอบๆบ้าน
ใช่
เยอะเยอะเลยครับพี่กำลังเคลียร์ตำรวจในบ้านด้วยครับพี่อย่าเพิ่งเข้านะครับ
ผมเลข1054ครับพี่
ตินกูแคสเข้ามากูโดนสี่อย่าง ชีวิตกูทามมิ่งวันนี้
ห่อเยอะไหม
ประตูมันปิดไม่ได้อะผมกำลังจะ
อะไรไม่อะไรติน พี่โดนนะพี่โดนพี่โดน
กะกูถึงแล้วนะมึงอยู่ไหน
กำลังถึงกำลังจะถึง
ไอตรงอันนี้นะไอตรงทางที่มันเป็นโกดังใหญ่ๆนะรู้ใช่ปะ
รู้ที่มันเดือดลงน้ำได้ใช่ปะล่ะ
ใช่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  เข้ามาแล้วจอดอยู่แถวไอตรงเนี่ย ทางซ้ายเห็นปะ
ผมปะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
บ้านโล่งนะใครจะกลับบ้านอ่ะบ้านโล่งอยู่
4
ยังอ่ะเคลียร์ยังอ่ะบ้าน
มาติน
มาช่วยหน้าบ้านนี่เกียร์น้ำมันจะหมดไอสัตว์ มาช่วยหน้าบ้านหน่อยน้ำมันจะหมด
บ้านเคลียร์
มาช่วยหน้าบ้านก่อนน้ำมันจะหมด
มีอะไรมีอะไร
มันหมดแล้วไอสัตว์ หน้าบ้านเลยหน้าบ้านกันมาจากขวาทางขวา
ลุงมีศพนึง
ตรงวงเวียนเลยตรงวงเวียนเลยมีศพอยู่
ความยาวหน้าบ้าน เร็วเร็วเร็วลุงโดนตำรวจด้วยน้ำมันจะหมดด้วยเนี่ย
น้ำมันหมดไปแล้ว
ญาติมันบัมด้วยญาติมัน
เฮ้ยตำรวจชนกูทำไมเนี่ย
หมดแล้วลุง
ตำรวจชนผมไหมอ่ะ ตำรวจชนผมไหมอ่ะ
ยังไม่หมดแล้วครับ
ไปดูดิ อะไรของเขาอ่ะเขามึนอะไรอ่ะ เขามึนอะไรอ่ะ
เอ้ยไอ้ตาเวทมาทำไมอ่ะ อันนี้เทคสองเทคสองเทคสอง
ตอนนี้พอดีมีคนแจ้งในว่ายางหมดแล้ว ลุงเรียกอะไรครับ
เลข1032ครับ
ลุงเรียกอะไรครับ
1032ครับ
สวัสดีครับ
มิน
ไอ้กล่องเต็มครับ
ไหนอ่ะอ๋อใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมซ่อมเองได้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีน้ำมันปะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ มีอยู่
ผมเคลียร์ให้เขา
พี่เปากับลุงจะโดนอ่ะ
แต่กี่ล้อครับแต่ต้องยิงกี่ล้ออ่ะ กี่ล้ออ่ะตำรวจ
ผมเห็นหลังหมดอย่างเดียวลุง
โอเคโอเคได้
เฮ้ยมันบอกว่าใช้ฮาคิกันหมดแล้ว ไม่เกินศพอ่ะ
วันนี้ใช้ไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ใช้เลยครับวันนี้ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้
มันขึ้นสอง
ตกลงเกินยัง
อะไรอ่ะ
เอาไง งงว่ะ
กล่องซ่อมกล่องซ่อมครับกล่องซ่อม1032ครับ
ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้
เอาตกลงยังไงอ่ะไม่ตกลงยังไงอ่ะ ไอ้แจ็ค
ตกลงใช้เกินปะไม่แน่ใจ
ไม่เกินไม่เกิน
เออ
ไม่กูใช้ลูกสุดท้าย
ตอนลูกที่อยู่บ้านแล้วเราโดนอุ้มอ่ะ
ไอ้ลูกที่กูเปิดเกินอ่ะ
ไม่
จำได้
พี่ใช้ไปเมื่อวานหรือเปล่าไอ้เมื่อคืนหรือเปล่า
หลัง
สนามบินน่ะในทรายอ่ะเออ
อ๋อ
จบแล้วใช่ใช่อันนี้ใช่แล้วทั้งนั้น
งานคืออะไรพี่งานต้อง
คืนเข้าไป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 
คืออะไรพี่นี่คือที่
คืนแล้วคืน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 
มีเคสคืนด้วยมีเคสคืนด้วย
หัวหมี หัวหมีอะไรอ่ะ
หัวหมีนี่คือยังไงมาไงอ่ะ
แล้วไม่มีใครบอกเหรอ
ไปชุบตลอข้างในโรง
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ
ตลอในโรงนู้นด้วย
ตลอในโรงรถอ่ะ
ไม่ใครบอกหน่อยไว้เหี้ยว่าเกิน สรุปเสียของแทน
อ้องบินิกา